ตัดมันหวานญี่ปุ่นปักชำ อันนี้ไปตัดมา มันหวานเอาใบออกให้หมด เอาใบออกให้หมดนะ เนี่ยแล้วกดข้อให้จม รากจะงอกตามข้อ เอาไว้กินยอดนะ ปลูกแล้วมันไม่ค่อยได้กินนี่หรอก จิ้มเข้าไปแบบนี้ กดให้ข้อจม รากเขาจะงอกตามข้อ จิ้มเข้าไป ยังไงก็แล้วแต่ต้องให้ข้อจม รากก็จะงอกตามข้อ แล้วก็ รากเป็นตัวสร้างหัว หัวมัน อันนี้เราปลูกไว้กินยอด เพราะปลูกแล้วไม่ค่อยได้กิน ไม่ <laughs> ได้กินหัวเขาปลูกไว้กินยอด เนี่ยมีรงมีรากมาวางเอาดินกลบๆดิมันก็งอก จิ้มเข้าไป เราก็จะได้ ดินตรงนี้เป็นดินที่เราหมักเศษอาหารไว้นะ เนี่ยจิ้มเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะมียอดมันเอาไปแกงส้มกิน ลวกจิ้มน้ำพริก ผัดน้ำมันหอย มีอะไรก็ทำครับท่าน กดเข้าไป ทำไปลงช่องนู้นลงช่องนี้ อันนี้เอาอะไรมาโรยก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน เท่าแล้ว ปลูกกินเองไง มันไม่ค่อยได้จำอยู่แล้ว ใช่ป่ะ นี่ยังไงก็แล้วแต่ให้เอาข้อกดข้อให้จม ง่าย เขาเกิดง่ายนะ คือถ้าดินไม่เป็น กรด ไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปอ่ะ ยังไงก็ติด ปลูกง่ายไม่งอแงหรอกมันหวานญี่ปุ่นเนี่ย ยังไงยังไงก็ได้กินกินยอด <laughs> มันมีวิธีการปลูกอยู่ ไปดูช่องหลายๆช่องที่เขาปลูกแล้วเอาละกัน แต่นี่เราปลูกกินยอด นะมันหวานญี่ปุ่น ไปซื้อจากตลาดมา แล้วก็เอามาหมักมาไอ้นี่ ถ้าใครอยากปลูกจริงๆนะ โอ้โหตัดสยาม ถ้าใครอยากปลูกจริงๆก็ไปซื้อ ไปซื้อที่ตลาดมา มันดิบอะมันดิบอะอืม เอามันดิบมาฝังดินไว้ ฝังไว้ เอาคือเอาวางไว้อะเอาวางเอาวางไว้แบบนี้ละเอาวางไว้แล้วเอาดินมากลบแค่นั้นเอง เอาดินมากลบ เดี๋ยวเขาก็จะแทงใบขึ้นมาแบบนี้แทงยอดแทงใบขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย จิ้มไปอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดจิ้มต้องจิ้มแบบ ตอนเย็นๆไม่งั้นเดี๋ยว เขาเหี่ยว ไม่อยากให้เหี่ยวก็เด็ดใบออกแค่นั้นเองการคายน้ำ ก็จะคายน้ำ เอาใบหมักปุ๋ย เนี่ยอย่างเงี้ย เอาออกให้หมดก็ได้ไง เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวเขาจะแตกใบแตกยอดออกมาใหม่ ดีออก เวลาจะปลูกพวกพืชอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ต้องเป็นกลัวว่าไม่มีเดี๋ยวเขาไม่มีใบมาสังเคราะห์แสงไม่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ปลูกปลูกพืชผักรุ่นใหม่ต้องเข้าใจพวกนี้นะ ว่าไม่จำเป็นต้องให้เหลือใบ เข้าใจใช่ป่ะไม่ต้องให้เหลือใบ เพราะเขาจะแตกใบออกมาตามข้อถ้ารากเขาเดินแล้วเนี่ยเขาพอรากเดินหาอาหารแล้วเขาก็จะมาเลี้ยงเดินเลี้ยงมาแล้ว เนี่ยส่งมาเดี๋ยวเขาจะมีแตกใบแตกยอดเอง เข้าใจใช่ไหม เออ เนี่ย แค่เนี้ย อันนี้ที่ปักตรงนี้ด้วยดีกว่าของน้องเอเนี่ยเห็นปะ เรามีปัญหาเกี่ยวกับ <laughs> เกี่ยวกับอะไรป่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกเอ่อหอมแบ่ง หอมแบ่งกับไอ้เนี่ยแหละ หอมแบ่งกับกุยช่าย อันนี้ขออยู่ด้วยคน เผลอๆเดี๋ยวอาจจะเอาออกก็ได้แล้วไปปลูกอีกหม่องหนึ่งนะของน้องเอนะช่องเก้าจุดเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ จิ้มเข้าไป ทำแบบนี้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ ทุกวันเช้าเย็นเดี๋ยวเขาก็ออกมาเอง เนี่ย จำไว้หม่องเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีมันหวานขึ้นมาเต็มไปหมด เราต้องปลูกอะไรที่มันกินได้ ปลูกทุกอย่างที่มันกินได้ เข้าใจใช่ไหม เราไม่มีพื้นที่ไม่ใช่อะไรหรอก เรื่องของเรื่องเราไม่มีพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องปลูกทุกอย่างที่มันกินได้ อันไหนกินไม่ได้เราไม่ค่อยอยากปลูกอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีที่ ถามว่าอยากปลูกนู่นปลูกนี่อีกตั้งเยอะตั้งแยะแต่แป๊บเป็นลมมันที่มันไม่พอ ปัญหาของเราติดมากเลยคือเราไม่มีที่ เสียบก่อนปัก ปลูกกันเข้าไปทุกคน ปลูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง อืม ปลูกกินเองไปก่อน พอแก่เฒ่าชราแล้วปลูกไม่ไหวก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> เนาะ พอแก่เฒ่าชราไม่ไหวแล้วเนี่ยซื้อกินครับท่าน ทำทำเองกินก็ไม่ไหวแล้วสั่งครับนอนสั่ง สัจธรรมชีวิตมนุษย์นะจ๊ะ เป็นอะไรที่ พวกเราจะต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอะไรชีวิตในวัยชรา อันนี้อะไรเอาออกไปก่อน นี่ยังไม่เอาเอาออก เนี่ยแล้วก็ปักปักที่ที่โอ้ยกลมๆเงยๆนี่ปวดหลังเลยเห็นไหมเห็นไหมสังขารมันเป็นอย่างนี้ สังขารมีปัญหา เดี๋ยวเราจะตัดไอ้นี่กิ่งพวกนี้ออก มันบังจะได้แบบเออได้แดดมั่ง ตรงนี้ได้แดดมั่ง เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวเราก็เอามีดมาตัดซะเลย เออ ไปดีกว่า ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นู่น อัดอันนู้นเสร็จนะเห็นป่ะยังอยู่นะ แล้วเราก็มาอัดอันนี้ต่อ อ่าเห็นป่ะ มีอะไรก็อัดเข้าไปนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ